ไปที่สายทางบ้านค่ะ คุณกรรณิกานะคะ บอกว่าตำรวจไม่ทำสำนวนให้ เรื่องนี้เป็นยังไงคุณกรรณิกาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องของคุณกรรณิกาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ขออนุญาตเล่าเหตุการณ์นะคะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับเกิดคดีอะไรขึ้น
อ๋อค่ะ ไฟไหม้ที่ชุมชนประชาร่วมใจ1ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2561 ค่ะ แล้ว
อืม
2561
หลังจากเพลิงสงบอ่ะ ทุกคนที่บ้านถูกไฟไหม้ก็ไปแจ้งความกัน เสร็จแล้วตำรวจก็ ในส่วนของคนอื่นน่ะ ดิฉันไม่ทราบนะคะ ว่าตำรวจสอบปากคำหรือเปล่า แต่ตัวดิฉันกับสามีเนี่ยตำรวจไม่ได้สอบค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่ทราบทีหลังอะค่ะ ว่าเขาไม่ได้ทำสำนวน ตอนที่ทราบนี่คือเกือบครบ1 ปีแล้วค่ะ ก็ติดตามความคืบหน้าก็ไม่ได้เรื่องอะไร ก็เลย ไป ยื่นฟ้องแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายจากบ้านต้นเพลิง ทีเนี้ยในนัดเบิกคู่ความเนี่ยค่ะศาลถามว่า
อืม
คดีอาญาไปถึงไหนแล้ว ตัวดิฉันเป็นโจทก์ดิฉันไม่ทราบเลย เพราะว่าดิฉันไม่เคยได้ข้อมูลอะไรจากพนักงานสอบสวน
อืม
แต่จำเลยตอบศาลค่ะ ว่าคดีจบที่สน.แล้ว อันเนี้ยค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้ยินคำพูดนี้ของจำเลย ก็เลยไปสอบถามที่ศาลยุติธรรมกับที่สำนักงานอัยการ
ครับ
พิเศษฝ่ายคดีอาญา5ค่ะ ก็เลยได้คำตอบว่า
ครับ
พนักงานสอบสวนน่ะไม่ได้ทำสำนวนส่งอัยการเนี่ยค่ะ
หมายถึงว่าสำนวนบ้านต้นเพลิงอ่ะไม่ได้ฟ้องบ้านต้นเพลิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้แจ้งความผิดบ้านต้นเพลิงค่ะ
อืม อืมโอเคทีนี้เดี๋ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่เขตไหนอะเนี่ย
เขตจตุจักรค่ะ อยู่ตรงวัดเสมียนนารีนะคะ
จตุจักร พระเสมียนนะเออ
ค่ะ คนละฝั่งคลองกันกับวัดเสมียน
ทีนี้ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยเราไปฟ้องบ้านต้นเพลิงที่เป็นเหตุไฟไหม้และลุกลามมาบ้านเราได้รับความเสียหายเราก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งพอไปขึ้นศาลไต่สวนนะครับศาลก็ถามถึงคดีอาญา
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าตำรวจไม่ได้ส่งฟ้องในคดีอาญา
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะศาลยังไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ศาลยกฟ้องดิฉันไป2 ศาลแล้วค่ะ ศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ค่ะยกฟ้องดิฉันกำลังรอที่จะยื่นฎีกา
อืม
ตอนนี้ศาลดิฉันไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้ศาลท่านรู้หรือยังว่าที่ผ่านมาตำรวจไม่ได้ทำสำนวนส่งอัยการ แต่หลังจากที่ดิฉันได้ทราบ จากศาลยุติธรรมและ อาญา5ว่าตำรวจไม่ได้ทำสำนวนส่งอัยการนะคะดิฉันก็ยื่นหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนแล้วก็ถวายฎีกาด้วย ค่ะทุกวันนี้ก็ยังยื่นอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปยื่นมา
อืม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 
ค่ะอันนี้
และ ทีนี้จะถามว่าอย่างไรครับ
ค่ะ อ๋อจะถามว่าเหตุการณ์ไฟไหม้มันเป็นอาญาแผ่นดิน ที่ตำรวจมีหน้าที่ที่จะต้อง สืบสวนสอบสวนแล้วก็แจ้งความผิดบ้านต้นเพลิงแล้วก็ทำสำนวน ทำสำนวนคดีอาญา ส่งอัยการเนี่ยแต่ทำไมคดีนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคะจนกระทั่งดิฉันไปยื่นหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนเขาถึงได้สอบปากคำดิฉันถึงได้ทำสำนวนแต่จากการทำสำนวนนั้นก็ไม่ได้เอาความจริงของเหตุการณ์เข้ามา ประกอบการทำสำนวนค่ะแล้วก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องด้วย ส่งอัยการไป
อืม ครับ
อัยการก็ให้สอบเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นตำรวจโรงพักไหนเนี่ยสนไหน
ค่ะ ประชาชื่นค่ะ
สนประชาชื่น
ทำไมทำงานแบบนี้คะ
อืม
บ้านคนอื่นถูกไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว คุณ
ค่ะ
คุณกรรณิกาแป๊บหนึ่งนะครับ
คุณกนิกา อืม
ค่ะ
เนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ย <coughs> มันอยู่ในศาลฎีกา ตอนนี้อยู่ในขั้นของคนจะฎีกาแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประการที่สองคุณไปพบอัยการแล้วอัยการบอกว่าตำรวจไม่ได้ส่งฟ้องมาที่อัยการใช่ไหม
อันเนี้ยค่ะดิฉันไปพบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตอบผมแค่นี้ก่อนครับเมื่อกี้คุณเล่าจริงแล้วผมถามย้ำว่า
ค่ะ อืมใช่หรือไม่นะคะ อืม
ค่ะ
คุณไปพบอัยการเนี่ยอัยการบอกว่าตำรวจไม่ได้ส่งสำนวนมาฟ้องใช่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะตอนแรกนะคะก่อนที่
คำถามที่สองคำถามที่สองให้ผมถามก่อนให้ผมถามต่อครับนะ
ดิฉันจะยื่นหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียน ค่ะ ค่ะ
คำถามที่สองคุณได้ไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ
ค่ะ
ที่โรงพักประชาชื่น ได้สอบถามในคดีไฟไหม้นี้ไหมว่าได้มีการทำสำนวน
ค่ะ
กล่าวหาใครอย่างไรหรือไม่มีสำนวนนี้อยู่ไหมที่โรงพักมีไหมครับได้ไปถามหรือยังครับ
อ๋ออันเนี้ยหลังจากที่ดิฉันยื่นหนังสือร้องทุกข์ร้องเรียนแล้วก็ทูลเกล้าถวายฎีกาเนี่ยเขาทำค่ะเขาทำแต่เขาสั่งไม่ฟ้อง
นั่นแหละครับ
เขาเพิ่งจะทำสำนวน
นะ นี่
ส่งอัย
ทีนี้พอมาถึงถ้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมจะไม่ก้าวล่วงแล้วนะหนึ่งคดีอยู่ในศาลกำลังจะไปฎีกาแล้วคุณก็ถวายฎีกาด้วยแล้ว
ค่ะ
ถ้าโดยหลักเนี่ยที่ผมซักไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ใช่ว่าตำรวจไม่ทำแต่เขาทำแล้วก็สั่งไม่ฟ้อง
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาการทำและสั่งไม่ฟ้องแสดงว่าก็ต้องสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับว่า บ้านต้นเพลิงนี่มีความผิดอะไรอย่างไรหรือไม่แล้วก็เรื่องก็ไม่ไปถึงอัยการด้วยอย่างที่คุณเล่าให้ฟัง
อืม
นะครับ
แต่นะคะ
ครับ
ขอดิฉัน ชี้แจง สักนิดนึงค่ะคือเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเนี้ยมันมีที่มาค่ะบ้านเขาเนี่ย มี ลูกชายสองคนที่ติดยา
คุณกรรณิกาครับคุณกรรณิกาเราไม่เอา
ค่ะ
บุคคลอื่นอืมค่ะ
เรื่องนี้มาพูดนะเพราะว่ามันเป็นข้อกล่าวหาข้างเดียวนะพี่นะเอาว่าผมขอยุติการตอบคำถามนี้
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าคุณเห็นว่าไม่ว่าผลคดีของศาลจะเป็นยังไงใน
ค่ะ
ค่ะ
ทางแพ่งคดีแพ่งเรื่องของแพ่งไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนี้ นะครับก็คือถ้าคุณคิดว่าตำรวจทำสำนวนไม่โปร่งใส
ค่ะ
ไม่ถูกต้อง และทำให้คุณได้รับความเสียหายบ้านต้นเพลิงไม่ลงโทษไม่ทำคดี นะครับแล้วก็ทำให้ท่านเสียหายบ้านฉันเสียหายจากการเนี้ยนะทำให้ฉันไม่สามารถจะ
ค่ะ
เรียกร้องเอาความผิดในทางแพ่งจากบ้านต้นเพลิงได้เนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำให้พี่กรรณิกาเนี่ยไปร้องต่อ จเรตำรวจครับ
อืม
ที่จะ
ค่ะ
ร้องตำรวจละร้องความผิดตำรวจแล้วให้สอบสวนเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ทำคดี
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับต้องไปตรงนี้อีกขั้นหนึ่งครับพี่ครับนอกนั้นผมขอไม่ก้าวล่วงนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
กราบขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม